เราอาจจะแพ้สิ่งนี้อยู่แต่ร่างกายมันไม่ได้บอกว่าแพ้ ก่อนหน้านี้ขวัญกินนมกินเขาเรียกว่านมวัวแล้วรู้สึกปวดหัวมวนท้องแล้วก็คิดว่าฉันต้องแพ้แน่ๆแพ้นมวัวแน่ๆพอไปตรวจปุ๊บนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะเราไม่ได้แพ้นมวัว ฮัลโหลทุกคนค่ะวันนี้นะคะขวัญจะมาพูดถึงเรื่องของการไปเจาะเลือดตรวจเช็คสารอาหารแล้วก็สิ่งที่เราแพ้มาเพราะว่าตอนนั้นที่ขวัญเคยบอกไปว่าขวัญไปตรวจที่ DII ใช่ป่ะไปเจาะเลือดมาเพื่อจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราแพ้อะไรบ้างหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ขวัญรู้สึกว่าบางคนที่ลดน้ำหนักไม่เห็นผลหรือว่าเป็นสิวเรื้อรังอยู่นั่นเป็นนั่นเป็นนี่ไม่หูไม่หายสักทีบางทีมันไม่ได้มาจากการแบบใช้ชีวิตของเราซะส่วนใหญ่ทุกคนมันมาจากข้างในของเราด้วยที่เราอาจจะแพ้สิ่งนี้อยู่แต่ร่างกายมันไม่ได้บอกว่าแพ้มันอาจจะกำลังต่อต้านอะไรอยู่บางอย่างขวัญไปนั่งคุยกับหมอใช่ปะเขาก็บอกว่าบางทีอ่ะอาจจะแพ้นมอยู่ก็ได้นะแต่ว่าร่างกายมันมีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังสู้กับเขาอยู่แต่ถ้าบางทีไม่กินนมเลยมันก็อาจจะช่วยทำให้ท้องไม่ป่องเลยก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยคือมันหลายสิ่งหลายอย่างมากก่อนหน้านี้ขวัญกินนมกินเขาเรียกว่านมวัวแล้วรู้สึกปวดหัวมวนท้องแล้วก็คิดว่าฉันต้องแพ้แน่ๆแพ้นมวัวแน่ๆแต่พอไปตรวจปุ๊บนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะเราไม่ได้แพ้นมวัวแต่เราไปแพ้อย่างอื่นอะไรประมาณนี้คือขวัญว่าการตรวจเลือดเนี้ยมันก็ดีเหมือนกันนะมันทำให้เราโฟกัสถูกว่าเราจะต้องเดินยังไงเราจะต้องไปยังไงเพื่อสุขภาพที่มันแบบยั่งยืนยาวนานนานนานนะเพราะขวัญนะไปตรวจมาที่ DII ใช่ป่ะผลออกมาคืองงมากไม่แพ้อะไรที่เป็นอาหารเลยแต่สิ่งที่แพ้ก็คือแพ้ฝุ่นค่ะแพ้พวกไรฝุ่นตัว ที่อยู่ตามที่นอนมันทำให้กับเราอ่ะมันเป็นภูมิแพ้จามไม่หยุดหรือว่าแบบบางทีได้ฝุ่นอะไรจากหมอนจากอะไรนิดนึงอ่ะเราก็จะจามจามคือหลายๆครั้งเราจามจนเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันน่ากลัวเกินไปอ่ะจามตั้งแต่เช้ายันเย็นจนเสียงเปลี่ยนจนเจ็บคอมันคือเป็นภูมิแพ้เอาง่ายๆแล้วมันก็อยู่กับขวัญมาเป็นเวลานานมากบางทีที่เรามีอาการอ่ะขวัญต้องไปซื้อยาแล้วมาพ่นจมูกทุกคนฉีดเข้าไปในจมูกอ่ะชึดชึดชึดแล้วก็ซื้อแบบเพื่อให้แบบจมูกมันโล่งแต่ว่าฉีดบ่อยๆอ่ะมันก็ไม่ดีแล้วที่สำคัญเลยคืออะไรราคามันค่อนข้างแพงเมื่อเทียบกับปริมาณหลอดยาที่ได้มาคือได้มาแค่เนี้ยขวัญก็เลยหาวิธีการมาแบบนานหลายๆปีมากๆแล้วว่าเฮ้ยฉันจะทำยังไงดีให้ภูมิแพ้มันหายคือตอนแรกอะเกิดเลยนะ รู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเยอะขนาดนี้วันที่ขวัญเป็นแบบจัดๆวันที่นอนน้อยหรือพักผ่อนไม่เพียงพอจะจามตั้งแต่เช้ายันแบบเย็นนะทุกคนจามแบบจามจนเจ็บคอจนเสียงเปลี่ยนอะคือมันเป็นอะไรที่แบบไม่ดีอะแล้วบางทีแบบขี้มูกไหลอะแบบ จามทั้งวันนะจนพ่อแบบเฮ้ยเมื่อช่วงที่ผ่านมาคือพ่อตกใจอ่ะพ่อแบบเป็นปะเนี่ยเอาดีๆเป็นหรือเปล่าจามขนาดนี้เป็นหรือเปล่าก็เลยแบบหาวิธีกับตัวเองว่าฉันจะทำไงดีว่าให้มันหายเพราะมันเสียบุคลิกกับทุกคนบางทีไปแบบคุยงานแบบ ต้องกั้นไว้อะแล้วก็แบบถ้าจามไปมันคือแบบไม่ได้อะเราก็เลยแบบโอเคกินวิตามินซีช่วยมาแต่มันก็ยังไม่ได้แบบที่สุดเพราะวิตามินซีส่วนใหญ่แล้วก็จะช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันอยู่แล้วแล้วก็จะช่วยในเรื่องของผิวเป็นหลักใช่ปะและคราวนี้ทุกคนขวัญได้ไปลองวิตามินตัวหนึ่งมาค่ะเป็นวิตามินนมผึ้งนมผึ้งอ่ะหลายๆคนน่าจะแบบคุ้นหูคุ้นตาได้ยินเสียงกันมาแบบว่าเฮ้ยนมผึ้งมันดีนี่หว่าทาหน้าได้กินได้แต่เอาจริงๆขวัญก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะช่วยในเรื่องของอะไรบ้างแต่ได้ยินมาบอกเขาบอกว่าช่วยในเรื่องของภูมิแพ้แล้วก็เรื่องของไมเกรนมันจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของผิวพรรณอะไรขนาดนั้นแต่จะช่วยในดูแลในด้านนี้ในด้านที่ขวัญเป็นอยู่คือภูมิแพ้ขวัญก็เลยเอาวะลองค่ะ search เลยจ้ะตึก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 หาว่าแบบเฮ้ยมันมีที่ไหนวะว่าแบบว่าที่มันกินได้แล้วมันแบบปลอดภัยไม่ต้องมานั่งแบบเป็นกังวลว่าเฮ้ยมันมีสารตกค้างในร่างกายหรือเปล่าก็เลยไป search หานะคะไปเจอยี่ห้อนี้มาค่ะ นี่เคอร์ลิฟหนึ่งกระปุกของเขาจะมี30เม็ดเม็ดใหญ่มากเดี๋ยวให้ดูมันด้านในแต่ว่าทานง่ายมากนะคุณผู้ชมค่ะก็คือใส่เข้าไปแล้วก็งึบเข้าไปในคอเลยขวัญน่ะส่วนตัวบอกก่อนจะทานนะคะ1เม็ดก่อนนอนใครที่อยากจะแบบเพิ่มน้ำหนักบางคนน่ะไม่ได้อยากจะลดน้ำหนักนึกออกใช่ปะว่าน้ำหนักแบบ น้ำหนักมันไม่ขึ้นสักทีมันดูผอมแห้งแกรนจนเกินไปไม่รู้จะทำยังไงกินก็เยอะก็แล้วอะไรอย่างเงี้ยกินนมผึ้งช่วยได้แต่ให้กินก่อนอาหาร30นาทีเคยมีแบบลูกเพจบางคนแบบถามขวัญว่าหนูแบบรู้สึกไม่หิวข้าวอ่ะกินมันไม่อยากกินอ่ะแล้วน้ำหนักมันก็ลดอ่ะแล้วทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็ลองกินตัวนี้ดูเขาบอกว่ากินก่อนอาหาร30นาทีมันจะช่วยทำให้เพิ่มความอยากอาหารซึ่งอันนี้คนก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะแต่ถ้าใครที่แบบอยากเพิ่มน้ำหนักอยากจะโฟกัสตรงนี้ก็ลองทานดูนะคะ30นาทีหรือถ้าแบบปกติทั่วๆไปนะคะทานหลังอาหาร เนี่ยจะช่วยในการ burn แล้วก็ช่วยในการย่อยอาหารก็ถือว่า1เม็ดของเขาก็ฟังก์ชันเยอะนะและจะบอกว่าตัวนี้นะคะสามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยตั้งแต่แบบใครตั้งแต่เด็กก็คือที่สามารถคือเด็กคนไหนที่สามารถทานยาเม็ดได้แล้วอะทานวิตามินที่เป็นเม็ดได้แล้วอะก็คือสามารถทานได้เลยนะคะเพราะว่านมผึ้งเนี่ยมันมีประโยชน์มากมันมีประโยชน์กับทุกเพศทุกวัยจริงๆอย่างส่วนตัวขวัญทานก่อนนอนเพราะว่าเขาบอกว่าเวลาเราทานก่อนนอนมันจะช่วยในเรื่องของภูมิแพ้ได้ดีที่สุดก็เลยทานก่อนนอนค่ะแล้วพอไป search ใช่ปะคืออย่างที่บอกมันมีหลายยี่ห้อแต่ยี่ห้อนี้ที่ขวัญเลือกมาเพราะว่าเขาอะผ่านอย.แล้วลองเอาชื่อไป search ได้นะเคอร์ลีแบบไป search ได้นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวขวัญจะแบบขึ้นหน้าจอให้ทุกคนไป search ตึ๊ดๆๆมันก็จะขึ้นมาเลยว่าวิตามินตัวนี้นะคะได้ผ่านการรับรองจากอย.แล้วและเขานำเข้ามาจากประเทศออสเตรเลียค่ะทุกคนค่ะมันดีงามตรงนี้คือเขาอะขวัญก็ไปนั่งคือเวลาที่ขวัญจะกินวิตามินอะไรก็แล้วแต่ที่ขวัญมารีวิวขวัญจะต้องลองด้วยตัวขวัญเองก่อนแล้วก็จะต้องก่อนจะลองอะขวัญจะต้องไปนั่ง search หาก่อนว่ามันยังไงมันดีแค่ไหนเขามีอะไรยังไงบ้างปรากฏว่าวิตามินตัวนี้นะคะผลิตมาจากออสเตรเลียค่ะวิจัยจากห้องแลบต่างๆนานาและผึ้งที่เขาเลี้ยงคือเอาจริง ลึกๆอะขวัญก็ไม่ได้รู้ขนาดนั้น แต่ถ้าแบบเบื้องต้นอะเขาบอกว่าผึ้งที่เขาเลี้ยงอะนะจะเลี้ยงในฟาร์มปิดทุกคนค่ะ แล้วก็จะแบบเลี้ยงดูอย่างดีด้วยสภาพอุณหภูมิสภาพอากาศต่างๆนานานะคะ คือขวัญต้องบอกก่อนว่านมผึ้งอ่ะมันเป็นส่วนพิเศษที่มีในตัวของผึ้งงานค่ะผึ้งงานพวกนี้เขาก็จะมีตัวต่อมมันนี้อยู่ เราก็จะไปเอาของเขามาพอเอาของเขามาปุ๊บตัวอ่อนผึ้งอ่ะจะได้กินแบบช่วง 1-3 วันแรกที่เขาเกิดมาเขาจะรู้สึกว่าเขาจะได้กินตัวนี้ เขาจะได้ดูแลตัวนี้เหมือนแบบเราได้กินนมแม่ตอนช่วงแรกๆอะทุกคน เสร็จปุ๊บใช่ปะแต่มันจะมีผึ้งชนิดหนึ่งก็คือนางพญาผึ้งที่เขาจะกินนมผึ้งไปตลอดชีวิตเขาจนแบบสิ้นชีพไปเลยนะคะ ก็คือประมาณนั้น และคราวนี้ค่ะทุกคนค่ะอย่างที่ขวัญบอกไปว่าเจ้าตัวนมผึ้งเนี่ยเขาช่วยในเรื่องแบบหลายอย่างมากเลย คืออันเนี้ยไม่ได้โฟกัสว่าเขาจะดูแลในเรื่องของผิวพรรณหรือความสวยความงามนะ ให้โฟกัสว่าเขาดูแลวิตามินในเรื่องของการระบบร่างกายของเรา ปรับสมดุลในร่างกายของเรา ช่วยในเรื่องของภูมิแพ้หลักๆเลยที่ขวัญได้นะ ขวัญทานมาสักระยะหนึ่งแล้ว ขวัญก็รู้สึกได้แล้วว่า มันเริ่มจามน้อยลง ตื่นมาถึงว่าเราจะนอนน้อยหรืออะไรก็รู้สึกว่าร่างกายยังสู้กับมันได้เนาะ อันนี้คือที่สังเกตได้ แล้วก็ไมเกรนขวัญให้แฟนขวัญทานนะคะ เพราะว่าบิ๊กเนี่ยจะมีความเป็นแบบปวดหัวข้างเดียวบ่อยนะคะ ก็ให้เขาทาน แล้วเขาเป็นคนนอนไม่ค่อยหลับ ก็ให้เขาทานตัวนี้ด้วย มันก็จะช่วยในเรื่องของการนอนได้ด้วย คือเขาช่วยหลายอย่าง เขาช่วยทั้งในเรื่องไมเกรน ภูมิแพ้ การนอนหลับ ลดน้ำหนัก ผิวพรรณนี่คือได้แบบส่วนแบบไม่ได้โฟกัสหนักมาก แต่ก็คือได้ไปด้วย เป็นผลพลอยได้นิดหน่อยๆเนาะ เรื่องราคานะคะ ขวัญซื้อมาจากในเว็บของเขานะคะ สามารถไปดูได้ใน Facebook คือมันขึ้น ad มาพอดี แล้วขวัญก็เลยเอาไป search หาเนาะ ขวัญซื้อมาราคาโปรโมชั่นตอนนั้นมัน 890 บาท แต่ว่าถ้าข้างกล่องที่เขาเขียนไว้คือ 1,090 บาท แล้วมันลดราคาไง ก็เลยรีบซื้อมาตุนมาแบบหลายกระปุกอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตอนแรกอะซื้อมา1กระปุก แล้วมันกินแล้วมันดีไง มันช่วยในเรื่องของภูมิแพ้ได้ดี แล้วบิ๊กก็บอกว่านอนหลับดี ไมเกรนเขาช่วยได้ ปวดหัวน้อยลง ทำให้นอนได้ง่ายอะไม่ต้องแบบมีเรื่องคิดอะก็เลยอ่ะโอเคซื้อเพิ่มนะคะ เพราะราคาตอนนี้เขาน่ารักอะเนาะ แล้วถ้าใครที่แบบว่าเฮ้ยยังไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าขวัญยังอาจจะแบบหาข้อมูลดีหรือยังอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถไป search หาหรือว่าขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านทาง Facebook Fanpage ของเขาเลยเนาะ นั่นแหละ คือภูมิแพ้มันเป็นมานานแล้วมันก็ไม่หายสักที พอเจาะเลือดมาก็ชัดเจนว่ามันเป็นจริงๆ ก็ต้องดูแลกันไปอะเนาะ จะได้แบบไม่ต้อง จามเยอะๆ มันเสียบุคลิกอะประมาณนั้นทุกคนค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิตามินที่อยากจะมาอัปเดตช่วงนี้แล้วก็มาพูดถึงเรื่องการเจาะเลือดที่ขวัญได้ไปตรวจมาที่ DII เนาะ ก็นั่นแหละค่ะ สุดท้ายไม่ได้แพ้อะไร แพ้ภูมิแพ้ค่ะ แพ้อะไรก็ไม่รู้ที่ แต่ตอนนั้นหมอบอกเลยนะว่า คือต้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอนทุกอาทิตย์ นั่นแหละที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็คือมาจากตัวเราเองหมดเลยนะคะ เดี๋ยวต้องไปลองเปลี่ยนใหม่แหละจะได้หายเนาะ ก็ต้องช่วยๆกันไปคนละครึ่งทางประมาณนั้นนะคะทุกคนค่ะ อ่ะโอเค ใครที่ไปเจอปัญหานี้อยู่ก็ลองไปดูนะคะ ประมาณนี้ วันนี้ไปก่อนแล้ว แล้วในครั้งหน้านะคะ ถ้ามีวิตามินตัวไหนหรือมี item อะไรอยากจะมาอัปเดตอีกก็คอยติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ